นี่คือ realme เจ็ด Pro สมาร์ทโฟนราคาไม่แพงที่มาพร้อมที่ชาร์จสุดแรง หกสิบห้า วัตต์ Super Dart Charge ที่ชาร์จเต็มเร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบสี่ นาทีเท่านั้น ไม่ต้องชาร์จข้ามคืนกันแล้วแบบนี้ realme แบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องให้สเปคมาคุ้มค่ากับราคา ล่าสุด realme เจ็ด Pro ตัวนี้ออกแบบมาน่าสนใจมากนะครับ โดยสีที่ผมได้มารีวิวนี้ก็คือ Mirror Silver นะครับ เป็นสีเงินอมฟ้าแบบนี้ โดยดีไซน์จะเป็น สอง เฉดนะครับ เป็นเหมือนแสงสะท้อนกันนะครับ แบบนี้นะครับสวยงามมากๆ และพื้นผิวก็จะเป็นแบบด้านนะครับพ่นทรายทำให้รอยนิ้วมือนั้นติดน้อยลงครับ นอกจากนี้ก็ยังมีสี Mirror Blue เป็นทางเลือกอีกสีหนึ่งนะครับ ชอบแบบไหนก็ไปจัดกันได้เลยครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ realme เขาแถมเคสมาให้ทุกรุ่นเลยละครับ โดยเคสก็จะเป็นซิลิโคนแบบใสแบบนี้นะครับ สามารถโชว์สีสันด้านหลังของเครื่องได้แบบเต็มที่เลยละครับ โอ้สวยงามจริงๆเลย ส่วนหน้าจอก็จัดเต็มด้วยจอ Super AMOLED ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ความสว่างสูงสุด หกร้อย นิต ซึ่งจอนี้เป็นจอแบบเรียบไม่มีขอบโค้งให้ลุ้นกับอาการมือลั่นนะครับ พร้อมรองรับ เอช ดี อาร์ ของ YouTube และเล่น Netflix ได้เต็มความละเอียดแบบ Full เอช ดี แต่ไม่รองรับ เอช ดี อาร์ ของ Netflix นะครับ ส่วนบนหน้าจอก็จะมีกล้องหน้าเล็กๆนะครับ เจาะรูอยู่ตรงมุมบนซ้ายนะครับ และยังมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่ทำงานเร็วมากๆ ซึ่งเมื่อใช้ร่วมกับการสแกนใบหน้า ก็สามารถปลดล็อกเครื่องได้อย่างรวดเร็ว ไม่มีจังหวะให้รำคาญเพราะปลดล็อกหน่วงเลยครับ ในส่วนของพอร์ต realme เจ็ด Pro นั้นใช้พอร์ต ยู เอส บี-C เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีพอร์ต สามจุดห้า มิลมาให้ สามารถต่อเสียงออกได้อย่างง่ายดายเลยล่ะครับ แต่ในกล่องไม่มีหูฟังแถมมาให้นะครับ ต้องซื้อเอาเอง อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะครับ นั่นก็คือลำโพงครับ พอให้มาถึง สอง ตัวเลยทีเดียว ซึ่งปกติแล้วมือถือราคาระดับนี้ไม่ค่อยให้มาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงดูว่าเป็นยังไงครับผม โดยเสียงที่ได้นั้นจะออกมาทั้งบนและล่างนะครับ เป็นแบบสเตอริโอนะครับ ถึงเบสจะไม่ค่อยแน่นมาก แต่ว่าเสียงดังแล้วก็มีมิติเลยล่ะครับ เราขุดลึกลงไปในหน้าเมนูของ realme เจ็ด Pro นะครับ เราก็เจอฟังก์ชันเจ๋งๆ อย่าง Dual Mode Audio ซ่อนอยู่ในหน้า realme Lab ด้วย ซึ่งทำให้เราสามารถฟังเสียงจากโทรศัพท์ได้พร้อมกัน สอง หูฟัง คือหูฟังบลูทูธและหูฟังแบบเสียบสายไปพร้อมกัน พูดง่ายๆ คือฟังเพลงได้ สอง คนพร้อมกันเลย ไม่ต้องแบ่งหูคนละข้างมาฟัง เจ๋งไหมล่ะครับ และเมื่อเชื่อมต่อหูฟังไม่ว่าจะหูเสียบสายหรือหูไร้สาย ก็สามารถเปิดใช้ Dolby Atmos ได้ เพื่อปรับเสียงให้ตรงกับใจเรามากขึ้นครับ และตัวถาดซิมก็น่าสนใจครับ เพราะมี สาม ช่องเลย รองรับ สี่จี สอง ช่อง พร้อมใส่ Micro เอส ดี เพิ่มได้สูงสุด สองร้ ร้อยห้าสิบหก กิกเลยล่ะครับ มาถึงเรื่องแบตเตอรี่กันบ้างครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นมาก ๆ ของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เลยครับ เพราะให้มาถึง สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยทีเดียว ตัวผมเองใช้มือถือหนักมากครับ ใช้งานทั้งวันก็ไม่มีหมดครับ ไม่ต้องพก power bank เลยทีเดียวครับ ส่วนเรื่องการชาร์จก็จัดเต็มนะครับ ให้หัวชาร์จขนาดใหญ่ Super Dart Charge กำลังไฟ หกสิบห้า วัตต์มาให้ และเทคโนโลยีแบตภายในก็แบ่งเป็น สอง ก้อนทำให้ชาร์จได้เร็วขึ้นครับ สามารถชาร์จ ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลา สามสิบ นาทีเท่านั้นเองครับ ต่อไปนี้เราไม่ต้องชาร์จโทรศัพท์ข้ามคืนแล้วครับ ตื่นมาเราค่อยชาร์จ อาบน้ำกินข้าว ก่อนออกจากบ้านก็เต็มแล้วล่ะครับ realme เจ็ด Pro นั้นมีกล้องอยู่ สี่ ตัวนะครับ กล้องหลักนั้นมีความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นเซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดสอง ซึ่งเป็นทั้งกล้องหลักและกล้องซูมในตัว นอกจากนี้ยังมีเลนส์มุมกว้าง แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสาม ที่รับภาพมุมกว้างได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา และมีเลนส์ขาวดำ สอง ล้านพิกเซล พร้อมเลนส์มาโคร สอง ล้านพิกเซลอีกตัว สำหรับถ่ายภาพระยะใกล้ครับ คุณภาพภาพถ่ายจากกล้องหลังของ realme เจ็ด Pro นั้นจัดว่าดีมากๆครับสำหรับมือถือในราคานี้ ภาพจากกล้องหลักนั้นสามารถเก็บรายละเอียดต่างๆ ได้ในภาพเป็นอย่างดี โหมด เอช ดี อาร์ ทำงานอัตโนมัติ ก็ช่วยให้เราเก็บรายละเอียดในส่วนมืดส่วนสว่างได้ดี การให้สีสันต่างๆ ในภาพก็ทำได้กำลังสวยงามพอดีเลยล่ะครับ ซึ่งถ้าหากต้องการให้สีสันสดขึ้นอีก ก็สามารถเปิดโหมด เอ ไอ Dazzle Color เพื่อเร่งสีให้สดขึ้น แต่ก็ไม่ได้ดูหลอกจนเกินไปครับ ส่วนการถ่ายภาพบุคคลก็สามารถเบลอฉากหลังได้เนียนตา ดูเป็นธรรมชาติ เลนส์ขาวดำก็เข้ามาช่วยถ่ายภาพบุคคลให้สวยงามมีรายละเอียดมากขึ้นครับ ซึ่งการถ่ายภาพโหมด Portrait โดยปกติจะมีการเปิด เอ ไอ Beautification ให้เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เพื่อให้ภาพนั้นมีใบหน้าออกมาสวยขึ้น แต่ใครที่ไม่ชอบก็สามารถปิดได้ครับ ที่น่าสนใจคือฟิลเตอร์ของโหมด Portrait ครับ ที่ถ่ายภาพออกมาให้สีเลียนแบบฟิล์ม ซึ่งบางตัวก็ออกมาสวย โดยไม่ต้องแต่งภาพอีกเลย ส่วนการถ่ายในที่แสงน้อย ผมมาอยู่ที่งาน Bowkylion Cross เอช ยู ไอ The Forest Exhibition เพื่อทดสอบกล้องในพื้นที่สวยๆกัน ซึ่งก็ยังสามารถให้ใบหน้าที่ชัดเจนได้แม้แสงน้อย แถมยังคงเก็บรายละเอียดแสงในฉากหลังได้สวยงามอีกด้วย ซึ่งการถ่ายภาพในที่แสงน้อย realme เจ็ด Pro ก็ทำได้ดีมาก ทั้งการถ่ายด้วยโหมด Photo แบบปกติ สามารถเก็บแสงน้อยได้ดี ถ้าแสงน้อยมากก็สามารถใช้ Night Mode เพื่อเก็บภาพให้สว่างขึ้นได้อีก แถมยังใส่ฟิลเตอร์ให้ภาพกลางคืนได้อีก สาม แบบ ทั้ง Modern Glow Cyberpunk Flamingo แล้วถ้าแสงน้อยมาก ๆ อย่างการถ่ายดาว ก็มีโหมด Starry Mode ที่เปิดหน้ากล้องหลายนาที เพื่อเก็บท้องฟ้ายามค่ำคืน แต่ต้องใช้ขาตั้งกล้องเวลาถ่ายนะครับ แต่การถ่ายในที่แสงน้อยแบบนี้จะไม่เหมาะสำหรับกล้องมุมกว้างที่มีความสามารถรับแสงได้น้อยกว่านะครับ ถ้าต้องถ่ายในที่แสงน้อยก็ใช้เป็นเลนส์หลักดีกว่าครับ ส่วนเลนส์มุมกว้างของ realme เจ็ด Pro ก็ให้สีสันที่ดีครับ เก็บภาพกว้างได้สะใจ ถ่ายเพื่อสร้างมุมมองที่แปลกตาได้ จากลักษณะพิเศษของเลนส์ทำให้ภาพยืดออกบริเวณขอบ การซูมภาพของ realme เจ็ด Pro นั้นใช้เลนส์หลักเพื่อซูมภาพอย่างเดียว ไม่มีเลนส์เฉพาะเพื่อจัดการเรื่องนี้ ซึ่งผลการซูมระยะ สอง เท่าก็ยังได้ภาพที่ดูดีมากครับ ส่วนการซูมระยะ ห้า เท่านั้นจะได้ภาพที่ดูเบลออยู่บ้าง แต่ก็ยังถือว่าทำผลงานได้ดีสำหรับการซูมด้วยเลนส์ตัวเดียวครับ สุดท้ายคือเลนส์ macro ก็ช่วยให้ถ่ายวัตถุระยะใกล้เพียงแค่ สี่ เซนติเมตรได้ เพียงแต่ว่าด้วยความละเอียดเพียง สอง ล้านพิกเซล ก็ทำให้คุณภาพนั้นสู้ภาพจากเลนส์หลักไม่ได้ครับ การถ่ายวิดีโอก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของ realme เจ็ด Pro นะครับ ด้วยระบบป้องกันภาพสั่นไหว ยู ไอ เอส ทำให้การถ่ายวิดีโอปกติก็สามารถป้องกันภาพสั่นไหวได้ดีมากๆแล้ว และสามารถป้องกันได้มากขึ้นไปอีกในโหมด Ultra Steady และป้องกันสูงสุดในโหมด Ultra Steady Max ที่ใช้เลนส์มุมกว้างถ่ายวิดีโอ และนำมา crop เพื่อให้ได้ความสามารถในการป้องกันการสั่นไหวสูงสุดครับ นอกจากนี้ยังสามารถถ่ายวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอ และถ่ายแบบ เอ ไอ Color Portrait ได้ด้วย ซึ่งจะเป็นการดูดสีให้วิดีโอของเรามีฉากหลังขาวดำครับ กล้องชุดนี้สามารถถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุด สี่ เค สามสิบ เฟรม ซึ่งก็ยังสามารถป้องกันภาพสั่นไหวได้ดี แต่การถ่ายในโหมด สี่ เค และ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม เราจะไม่สามารถใช้เลนส์มุมกว้างถ่ายวิดีโอได้ ใช้ได้เพียงเลนส์หลักและซูมไปมาระหว่างถ่ายได้ ส่วนการถ่ายที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนั้น เราสามารถใช้เลนส์มุมกว้างถ่ายวิดีโอได้ แต่ไม่สามารถสลับกล้องมุมกว้างกับกล้องหลักไปมาระหว่างถ่ายได้ ส่วนการถ่ายวิดีโอในยามค่ำคืนก็มีโหมด Ultra Night เพื่อถ่ายในที่แสงน้อยมากๆโดยเฉพาะครับ ซึ่งให้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจเลย และยังสามารถป้องกันการสั่นไหวได้ดีอยู่เลยครับ ส่วนกล้องหน้าของ realme เจ็ด Pro นั้นเป็นแบบความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดห้า แต่ไม่มี auto focus มาให้นะครับ กล้องหน้าของ realme เจ็ด Pro นั้นถ่ายภาพออกมาได้สวยงามครับ ให้รายละเอียดผิวหน้าได้ดี สีผิวดี ทำให้หน้าชัดหลังเบลอได้เนียนตาดีนะครับ พร้อมสามารถปรับแต่งโหมดหน้าสวยได้หลากหลายด้วย ส่วนโหมดวิดีโอของกล้องหน้านั้นสามารถถ่ายได้ความละเอียดสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับ แถมโหมด เอ ไอ Color Portrait ที่สามารถถ่ายวิดีโอแบบดูดสีฉากหลังให้เป็นขาวดำได้ด้วย แต่การถ่ายวิดีโอหน้าสีฉากหลังขาวดำแบบนี้ จะถ่ายได้ที่ความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อย่างเดียวนะครับ เอาล่ะครับ มาพูดกันเรื่องประสิทธิภาพกันบ้าง realme เจ็ด Pro ตัวนี้ใช้ ซี พี ยู Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี ที่ให้แรมมา แปด กิก ให้หน่วยความจำในตัวเครื่องมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ที่สามารถเพิ่มได้ผ่าน Micro เอส ดี โดยเมื่อทดสอบประสิทธิภาพผ่าน Geekbench ห้า ได้คะแนน Multi Core ออกมาที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนน ส่วนการทดสอบ ที ดี Mark ชุด Slingshot Extreme ก็ได้คะแนนไป สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คะแนน ส่วนการใช้จริงตัวเครื่องนั้นใช้งานได้ไหลลื่นดีครับ การใช้เว็บ การใช้โซเชียลต่างๆ ทำงานได้ไม่มีติดขัด และสามารถเล่นเกมที่มีกราฟิกระดับกลางได้ไหลลื่นเช่นกันครับ นอกจากนี้ realme เจ็ด Pro ยังเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องแรก ที่ผ่านมาตรฐานสมาร์ทโฟน Reliability จาก TÜV Rheinland ที่ทำการทดสอบสมาร์ทโฟนทั้งเครื่องทำให้คุณมั่นใจได้ว่า realme เจ็ด Pro ตัวนี้จะสามารถใช้งานได้อย่างเสถียรเป็นเวลานานเลยล่ะครับ มากันที่จุดสังเกตกันบ้างครับ realme เจ็ด Pro ตัวนี้ไม่รองรับ Wi-Fi หก นะครับ รองรับแค่ Wi-Fi ห้า เท่านั้น ซึ่งความเร็วเน็ตบ้านประมาณ หนึ่ง กิก เราอาจจะใช้งานได้ไม่เต็มครับ นอกจากนี้ค่ามาตรฐานใน realme ยู ไอ ก็จะมีโฆษณาอยู่บ้างนะครับ ที่เห็นชัดๆเลยเมื่อเราติดตั้งแอปใน Play Store จังหวะที่เครื่องกำลังสแกนไวรัสก็จะมีโฆษณาขึ้นมาครับ สุดท้ายนะครับ รีวิวที่ดีต้องมีราคา realme เจ็ด Pro เปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สเปคแรงแบบนี้ คุณภาพกล้องที่ดีแบบนี้ ชาร์จเร็วแรงเวอร์แบบนี้ นัท เลอทาน่าบอกได้คำเดียวเลยครับว่า คุ้ม